อุปกรณ์ตกปลามือสองจากญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผมจะพาไปร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ มีของหลายชนิดรวมถึงอุปกรณ์ตกปลาด้วย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูอุปกรณ์ตกปลาต่างๆนะครับ ว่าอุปกรณ์มือสองจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอกรุ่นเก่าๆ แต่ก็ใช้ดีนะครับ วันนี้ผมก็เอามาตัวหนึ่งเป็นไดว่านะครับ แล้วก็ราคาที่ติดอยู่นะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาป้ายไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรให้ดูแพงเฉยๆนะครับ แต่ว่าผมมันเขียนว่า สี่ร้อยห้าสิบ ผมซื้อมาจริงๆก็ สามร้อยสิบห้า บาทนะผม แล้วก็มีพวกซาบิกิเงี้ยครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ กล่องใส่เบ็ดก็มี นี่ครับดูมันจะมีรอกรุ่นเก่าๆ ตั้งแต่เบอร์พันสองพันสามพันหรือถึงเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ เบอร์ห้าพันหกพันก็มี แล้วก็เป็นชุดน้ำจืดก็มีนะครับ กล่องใส่ก็ราคาถูกครับผม อันนี้เป็นรอกไฟฟ้านะครับ อันนี้เขียนหกร้อยนะครับ ก็ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ อันนี้สายเหมือนสาย พี อี อ่ะ แต่ว่ามันเส้นใหญ่มากเลย ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไร คันก็มีส่วนใหญ่เป็นคันสไลด์นะครับ เป็นคันเอาไว้ตกปลาเล็กก็มี แล้วก็มีพวกกระติกน้ำเอาไว้ไปเกาะนะครับ แล้วก็พวกชุดเต็นท์ชุดเก้าอี้นั่งจากโคแมนก็ยังมีเลยนะครับ อันนี้ก็คิดราคาครับผม บางอย่างก็ชั่งกิโล
อันนี้คือป้ายมัน